สวยสวย สวยจังเลย ดีค่ะ พบกับปลายฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พามาเดินเล่นในเมืองนะ แบบว่าปิดเต็มที่เลย นะคะ ก็พามาดูช่วงเย็นๆบรรยากาศภายในเมืองกันนะคะ พามาชมบรรยากาศ ในตัวเมืองนะคะ ที่ปลายฟ้าอยู่ยามค่ำคืน ก็จริงๆมันเป็นวันอาทิตย์นะ แต่วันนี้คือคิดว่า ช่วงใกล้เทศกาลนะคะ เขาก็มีหลายร้านที่เปิด ให้บริการนะคะ อันนี้ก็คงเป็นกรณีพิเศษร้านหนังสือนะคะ ก็ ถ้าจะเข้าก็คือเว้นระยะห่าง เมตรครึ่งนะคะ ร้านนี้เป็นร้านหนังสือสามารถเข้าได้สิบสองคนนะคะสิบสองคนเข้าได้ เป็นรองเท้าร้านรองเท้า ร้านเสื้อผ้า นะคะ นี่บรรยากาศช่วงเย็นๆหมวกถุงมือว้าว ด้านหน้านี้เป็นอำเภอนะคะอำเภอของเมืองนี้ดูเขาประดับตกแต่งไฟสวยงามมากเลย ว้าวว้าวว้าวสวยมากเลย สวยมากเลยดูสิ อำเภอนะคะอำเภอ ก็ค่อนข้างเก่าแก่อยู่นะอำเภอนี้ ด้านขวานี่จะเป็นโบสถ์นะคะ แบบค่อนข้างเงียบมากเลยที่ต่างประเทศ ปกติวันอาทิตย์เขาก็ไม่เปิดร้านอยู่แล้ว แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วง โควิดนะคะ ร้าน ต่างๆที่มา นั่งดื่มนั่งร้านอาหารอะไรต่างๆก็ปิดหมดนะคะ ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะคะ ว้าว สวยมากเลย สวยสวย สวยจังเลย ว้าวว้าว สวยงามบรรยากาศ สวยมาก ยามค่ำคืน มุมต้นไม้ก็ ประดับประดาไปด้วยแสงไฟ แสงไฟยามค่ำคืน นี่ก็เป็นด้านซ้ายมือนี่จะเป็น มีช็อกโกแลตนะคะ ร้านนี้ช็อกโกแลตอร่อย มีเค้กด้วย อืม shopping window จริงๆวันนี้ ร้านเสื้อผ้าผู้ชาย อืม ไม่ชูไม่ชู สวยงามมากเลยบรรยากาศ ว้าวว้าวว้าว ความงามของตึก นะคะรูปทรงตึกนี่น่าจะเป็นตึกเก่าพอสมควรนะคะดูจากรูปทรงแล้ว สวยงามทีเดียว ร้านนะคะประดับตกแต่งแต่ก็ไม่ได้เปิดนะ ดูร้านนี้ จะเป็นแบบว่า โอ้ โอ้โห แฟชั่น ค่ะ ยามเย็นเดินเล่นอากาศสบาย แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะที่ เมืองนอกเมืองเล็กๆนะคะเอาบรรยากาศมาฝากนะคะทั้งแบบช้อปปิ้งจริงๆแล้วก็ช้อปปิ้ง window ด้วยนะคะก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย